สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ บุญหนึ่งอย่างทำสิ่งเดียวจะโชคดีตลอดปีท่านผู้ฟังครับ ใกล้วันออกพรรษาแล้วนะครับสิ่งที่ทุกคนอยากทำในชีวิต ครั้งหนึ่งจะต้องทำให้ได้ นั่นก็คือการถวายผ้าพระกฐิน กฐินครับเป็นประเพณีที่อยู่คู่กับพุทธศาสนิกชน มาช้านานตั้งแต่สมัยสุโขทัย โดยการถวายผ้ากฐินของพระมหากษัตริย์ไทยนั้นนะครับ จัดเป็นพระราชพิธีที่สำคัญมาตั้งแต่โบราณ กฐินเป็นศัพท์ในพระวินัย ปิฎกเถรวาท เป็นชื่อเรียกผ้าไตรจีวร ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาต ให้ภิกษุผู้อยู่จำพรรษาครบ3 เดือนแล้ว สามารถรับมานุ่งห่มได้ โดยคำว่าการทอดกฐิน หรือการกรานกฐินนั้น จัดเป็นสังฆกรรมประเภทหนึ่งตามพระวินัยบัญญัติเถรวาท ที่มีกำหนดเวลาคือพระสงฆ์สามารถกระทำสังฆกรรมนี้ ได้นับตั้งแต่วันแรม1 ค่ำเดือน 11 ไปจนถึงวันขึ้น15 ค่ำเดือน 12 เท่านั้น โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญก็คือการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ และอนุเคราะห์ภิกษุผู้ทรงคุณ มีจีวรชำรุด กฐินเป็นศัพท์ในพระวินัยปิฎกเถรวาท เป็นชื่อเรียกผ้าไตรจีวรที่พระพุทธเจ้า ทรงอนุญาตให้พระภิกษุผู้ที่อยู่จำพรรษาครบ3 เดือนแล้ว สามารถรับมานุ่งห่มได้ โดยคำว่าการทอดกฐิน หรือการกรานกฐิน จัดเป็นสังฆกรรมประเภทหนึ่งตามพระวินัยบัญญัติเถรวาท ที่มีการกำหนดเวลาคือพระสงฆ์สามารถกระทำสังฆกรรมนี้ ได้นับแต่วันแรม1 ค่ำเดือน 11 ไปจนถึงวันขึ้น15 ค่ำเดือน 12 เท่านั้น โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญก็คือการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์ และอนุเคราะห์ภิกษุผู้ทรงคุณ ที่มีจีวรชำรุด ดังนั้นครับกฐินจึงจัดเป็นเรื่องเกี่ยวกับสังฆกรรมของพระสงฆ์โดยจำเพาะ ซึ่งนอกจากในพระ วินัยฝ่ายเถรวาทแล้ว กฐินยังมีในฝ่ายมหานิกายบางนิกายอีกด้วย แต่จะมีข้อกำหนดแตกต่างจากพระวินัยเถรวาท การได้มาของผ้าไตรจีวร อันจะนำมากรานกฐินตามพระวินัยบัญญัติของเถรวาทนี้ พระพุทธองค์ไม่ทรงห้ามการรับผ้าจากผู้ที่ศรัทธา เพื่อนำมาการกฐินด้วยเหตุผลดังกล่าว จึงทำให้เกิด ทานพิธีการถวายผ้ากฐิน หรือการทอดกฐินของพุทธศาสนิกชนขึ้น และด้วยการที่การถวายผ้ากฐินนั้น จัดเป็นสังฆทานคือถวายแก่พระสงฆ์ โดยไม่เจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เพื่อให้คณะสงฆ์นำผ้าไปอปโลกยกให้แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งตามที่คณะสงฆ์ลงมติ และ การละทาน ที่มีกำหนดขอบเขตระยะเวลาแน่นอน คณะสงฆ์ วัดหนึ่งวัดหนึ่งสามารถรับได้ครั้งเดียวในรอบปี จึงทำให้ประเพณีการทอดกฐิน เป็นบุญประเพณีนิยมที่สำคัญของพุทธศาสนิกชนไทยโดยทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทย สำหรับอานิสงส์ของการถวายผ้ากฐิน สร้างความสามัคคีในระหว่างพุทธบริษัท เป็นการสั่งสมทุนคือบุญกุศลไว้ภายภาคหน้า ได้ชื่อว่าผู้สืบอายุพระพุทธศาสนา เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ ได้สงเคราะห์พระสงฆ์ตามพระวินัย ซึ่งเป็นไปตามพระบรมพุทธานุญาต เป็นการรักษาประเพณีที่ดีงามสืบต่อกันไป เป็นการบูชาพุทธโอวาทของพระบรมศาสดา ทำให้ตนเป็นประโยชน์สละทรัพย์ให้มีประโยชน์ต่อพุทธศาสนา เป็นการสร้างทางไปสวรรค์และนิพพานให้แก่ตนเอง เป็นกุศลผลบุญใหญ่หลวง ผู้ที่จะถวายหรือปวารณาแล้วทำความสำเร็จได้ ผู้ถวายจะปรารถนาความสำเร็จใดๆในภพ ชาติหน้าใหม่ก็ตาม ก็จะให้สำเร็จได้ดังมโนรม ตามความปรารถนานั้น หรือถ้าจะปรารถนาพุทธภูมิก็ดี ปัจเจกภูมิก็ดี สาวกภูมิก็ดี สาวิกาภูมิก็ดี เมื่อมีวาสนาบารมีแก่กล้าแล้ว ก็จะได้สำเร็จดังมโนปฏิภาณ หรือความปรารถนาที่ตั้งไว้ กฐินแปลว่ากรอบหรือไม้สะดึงสำหรับขึงเย็บจีวรของพระภิกษุ เป็นทานที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาต ให้พุทธบริษัทถวายแด่ภิกษุที่จำพรรษา ครบไตรมาส3 เดือนณอาวาสแห่งนั้นๆท่านผู้ฟังครับ การทำบุญทอดกฐิน นับได้ว่าเป็นการทำบุญที่มีอานิสงส์มาก ทั้งผู้ถวายคือญาติโยมพุทธบริษัท และพระสงฆ์ที่รับกฐิน พระจะได้รับอานิสงส์5ประการก็คือ 1. เข้าบ้านโดยไม่ต้องบอกลาพระภิกษุด้วยกัน 2. เอาไตรจีวรไปโดยไม่ครบสำรับได้ 3. ฉันอาหารเป็นคณะโพธได้ 4. เก็บจีวรไว้ตามปรารถนาได้ 5. ลาภที่เกิดขึ้นเป็นของเธอผู้จำพรรษาในวัดนั้น สำหรับผู้ทอดกฐินหรือญาติโยมก็จะได้รับอานิสงส์5ประการเช่นกัน 1. ทำให้มีอายุยืนยาว 2. ทำให้บริบูรณ์ด้วยทรัพย์ 3. จะไม่ถูกวางยาพิษให้เป็นอันตรายถึงชีวิต 4. สมบัติจะไม่เป็นอันตรายด้วยโจรภัยหรืออัคคีภัย 5. จะได้เป็นเอหิภิกขุในอนาคต มีเรื่องเล่าว่าในครั้งศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า มีชายยากจนคนหนึ่งอาศัยท่านสิริธรรมเศรษฐี เลี้ยงชีพโดยการเฝ้าไร่หญ้า จึงมีชื่อว่าตินลบาล ได้อาหารเป็นค่าจ้างวันละหม้อ เขาคิดว่าเขายากจนต้องมาทนรับใช้คนอื่นเช่นนี้ ก็เพราะไม่ได้ทำทานไว้ เขาจึงแบ่งอาหารเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งถวายแด่ภิกษุที่มาบิณฑบาต ส่วนหนึ่งตนบริโภค ทำอยู่เป็นระยะเวลานาน ท่านเศรษฐีสงสารจึงเพิ่มอาหารให้อีกส่วนหนึ่ง เขาเอาส่วนที่ได้เพิ่มมาให้แก่พวกยากจนเอาไปกิน ต่อมาเป็นวันออกพรรษา ท่านเศรษฐีจะทอดกฐิน จึงประกาศให้คนในบ้าน ได้มีส่วนร่วมในกุศลด้วย นายตินบาลได้ฟังมาว่า การทอดกฐินได้บุญมากอยากจะร่วมกุศลด้วย แต่หาของร่วมไม่ได้ จนใกล้วันทอด จึงตัดสินใจเอาผ้านุ่งของตน ออกมาพับแล้วกัดใบไม้นุ่งแทน เที่ยวเดินขายตามตลาด ประชาชนเห็นเข้าก็พากันเยาะเย้ยต่างๆนานา เขาตอบว่า พวกท่านอย่าเยาะเย้ยเราเลย เรายากจน เราจะนุ่งใบไม้เฉพาะชาตินี้เท่านั้น ชาติต่อไป เราจะนุ่งห่มผ้าทิพย์ ในที่สุดเขาก็ขายได้ราคา1 บาท จึงเอาเงินไปให้เศรษฐี ท่านเศรษฐีเอาเงินนั้นซื้อได้สำหรับเย็บจีวร กิตติศัพท์กิตติคุณ ที่เขาทำบุญได้ลือกระชอนจนทราบถึงพระเจ้าแผ่นดิน จึงมีรับสั่งให้เข้าเฝ้า เขาบอกว่าไม่มีผ้านุ่ง พระราชาจึงสั่งพระราชทานผ้านุ่งราคา100,000ไปให้ แล้วเขาพระราชทานบ้าน ทรัพย์ ช้าง ม้าวัวควาย ทาสทาสีแก่เขาเป็นจำนวนมาก เขานึกถึงบุญคุณของบุญกุศล จึงได้ทำบุญเป็นการใหญ่ และพยายามสร้างฐานะจนได้เป็นเศรษฐี ในการต่อมาเมื่อเขาตายแล้วไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีความสุขอันเป็นทิพย์ทุกอย่าง มีนางเทพอัปสรเป็นบริวาร10,000 คน แม้ท่านเศรษฐีเมื่อตายแล้ว ก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้น ดุสิต และมีความสุขอันเป็นทิพย์เช่นเดียวกันท่านผู้ฟังครับ ใครก็ตามนะครับที่ ได้ทอดกฐินเป็นกาลทาน เรียกว่าปีหนึ่งทำได้ครั้งเดียว วันหนึ่งทำได้ครั้งเดียว ในปีหนึ่งหนึ่งต้องทำภายในเวลากำหนด และผู้ทอดก็จะต้องเตรียมจัดทำเป็นงานใหญ่ ต้องมีผู้ช่วยเหลือหลายคน จึงนิยมกันว่าเป็นพิธีบุญที่มีอานิสงส์แรง น่าคิดอีกทางหนึ่งว่า พิธีเช่นนี้ได้รับ โภคสมบัติ เพราะเราบริจาคเอง ได้ทั้งบริวารสมบัติ เพราะได้บอกบุญแก่ญาติมิตรให้มาร่วมการกุศลทานเช่นนี้ เรียกว่าทานทางพระวินัย ท่านผู้ฟังครับ การทำบุญนะครับในช่วงนี้ถ้าออกพรรษา นั่นก็คือการทอดกฐิน หลายคนก็คงจะสงสัยว่ากฐินคืออะไร ฉันไม่เคยรู้จัก กฐินคืออะไร กฐินทานคือการถวายผ้าแด่พระภิกษุสงฆ์ครับ ผู้ที่ทรงรักษาศีล สมาธิและปัญญาอย่างเคร่งครัด หลังจากที่ได้จำพรรษาตลอดฤดูฝน ในวัดหรืออารามแห่งใดแห่งหนึ่ง การถวายกฐินนี้ถือว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ และสำคัญยิ่ง เนื่องจากเป็นกาลทาน ที่นำมาซึ่งอานิสงส์อันมากมาย ให้แก่ผู้ที่ได้มีโอกาสทอดถวายนั่นเอง การประกอบพิธีกฐินทานไม่ได้เป็นเพียงการถวายผ้าแด่พระสงฆ์เท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา และ การสนับสนุนให้พระสงฆ์ได้มีเครื่องนุ่งห่มที่สะอาด และเหมาะสมสำหรับการปฏิบัติธรรม ผู้ที่ได้มีส่วนร่วมในการถวายกฐินทานนั้น ย่อมได้รับผลบุญอันยิ่งใหญ่ ส่งผลให้ชีวิตมีความสุขความเจริญทั้งในภพนี้และก็ภพหน้า ด้วยเหตุนี้กฐินทานจึงเป็นประเพณีที่สำคัญ และก็ทรงคุณค่า ที่ได้รับการสืบทอดและปฏิบัติมาอย่างยาวนานในพระพุทธศาสนา เราทุกคนจึงควรภาคภูมิใจ และก็รักษาประเพณีนี้ไว้เพื่อสืบสานบุญกุศล และความเป็นไทยให้ยั่งยืนตลอดไป กฐินจะเรียกว่าเป็นประเพณีก็ได้ เป็นสังฆกรรมก็ได้ เป็นผ้าก็ได้ เป็นกิริยาการทอดถวายก็ได้ กฐินจึงเป็นคำเรียกรวมถึงผ้ากฐิน การทอดกฐิน และสังฆกรรมการกฐินคณะสงฆ์นั่นเอง กฐินแปลตรงตัวว่าอะไร คำว่ากฐินแปลว่าสะดึง หมายถึงไม้ที่ใช้สำหรับขึงผ้าให้ตึง มีทั้งรูปสี่เหลี่ยม และรูปวงกลม เมื่อขึงผ้าด้วยสะดึงแล้ว จะทำให้เย็บผ้าได้ง่ายขึ้น แต่ในอีกความหมายหนึ่งนั้น หมายเอาผ้าจีวรที่ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้ที่อยู่จำพรรษาณอารามจนครบพรรษานั่นเอง การทอดกฐินคืออะไร การทอดกฐินหมายถึงการน้อมนำผ้าจีวรมาวางทอดลง เพื่อถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ มิได้เจาะจงแก่ภิกษุรูปใด เทศกาลการทอดกฐินจะเรียกอีกแบบก็คือ เทศกาลเปลี่ยนผ้าใหม่ของพระภิกษุ โดยในอดีตกาลยุคต้นที่พระพุทธศาสนาเริ่มบังเกิดขึ้น ผ้าที่ภิกษุได้มานั้นเป็นผ้าที่ไม่มีเจ้าของ หรือผ้าที่เขาทิ้งแล้ว เช่นผ้าห่อศพในป่าช้า หรือผ้าที่เขาทิ้งไว้ตามกองหยากไย่ ที่เป็นเช่นนี้ เพราะผ้าในยุคนั้นเป็นของมีค่า หาได้ยาก การที่พระภิกษุแสวงหาผ้าที่ไม่มีผู้หวงแหน นำมาใช้นุ่งห่ม จึงแสดงถึงความสันโดษมักน้อยของนักบวช ผู้มุ่งแสวงหาทางหลุดพ้น อีกประการหนึ่ง จะได้ไม่เป็นที่หมายปองของพวกโจร จะได้ไม่ถูกขโมยหรือถูกโจรปล้นชิงไป เพราะผู้คนในสมัยนั้นรังเกียจผ้า ปุปะหรือผ้าเก่าๆ คือถือว่าเป็นผ้าเสนียด จึงไม่มีใครอยากได้ แต่ภายหลังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาต ให้พระภิกษุรับผ้าที่คหบดีนำมาถวายได้ เนื่องจากหมอชีวกะ ได้กราบทูลเพื่อที่จะถวายผ้าแด่พระภิกษุ เพราะเห็นว่าพระภิกษุทั้งหลาย มีความลำบากในการแสวงหาผ้าเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นการถวายกฐินคือการถวายผ้าจีวรนั่นเอง การทอดกฐินครับเป็นประเพณีที่สำคัญของพุทธศาสนิกชนอย่างหนึ่ง นิยมทำกันตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน11ไปจนถึงกลางเดือน12การทอดกฐินเป็นประเพณีอันดีงาม ของชาวพุทธศาสนิกชน ปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นระยะเวลานานกว่า 2,500 ปี กำเนิดขึ้นเมื่อครั้งที่พระภิกษุชาวเมืองป่าไทยรัฐ ออกเดินทางไกล เพื่อไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณวัดพระเชตวัน พระภิกษุเหล่านั้นมีจีวรที่เปื้อนเปียกชุ่มและเปื่อยขาดด้วยความเก่า พระบรมศาสดาจึงทรงมีพุทธานุญาตให้พระภิกษุจำพรรษานั้นรับผ้ากฐินได้หลังจากออกพรรษา เพื่อนำมาผลัดเปลี่ยนผ้าเก่า ประเพณีทอดกฐินได้เกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งนั้น และก็สืบทอดมาจนกระทั่งปัจจุบัน ทำไมกฐินจึงได้บุญมากเป็นบุญใหญ่ การทอดกฐินเป็นบุญที่มีอานิสงส์มหาศาล บุญจากการทอดกฐินเป็นบุญพิเศษ ที่ทำได้ยากกว่าบุญอื่น ด้วยสาเหตุหลายประการดังนี้ก็คือ 1. จำกัดด้วยเวลาคือต้องเวลาในถวาย1 เดือนนับตั้งแต่วันออกพรรษา 2. จำกัดชนิดทาน คือต้องถวายเป็นสังฆทานเท่านั้นจะถวายเจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เหมือนทานอื่นไม่ได้ 3. จำกัดคราว แต่ละวัดรับกฐินได้เพียงปีละ1 ครั้งเท่านั้น 4. จำกัดผู้รับ พระภิกษุรับกฐินได้จะต้องจำพรรษาที่วัดนั้นครบไตรมาส3 เดือน และจะต้องมีจำนวนตั้งแต่5 รูปขึ้นไป 5. จำกัดงาน คือเมื่อพระภิกษุรับผ้ากฐินแล้วจะต้องกรานกฐินให้เสร็จภายในวันนั้น 6. จำกัดของถวาย ไทยธรรมที่ถวายต้องเป็นผ้าผืนใดผืนหนึ่งในจีวรเท่านั้น โดยทั่วไปนิยมใช้สังฆาติ ไทยธรรมอื่นจัดเป็นบริวารกฐิน เกิดจากพุทธประสงค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพุทธานุญาตในพระภิกษุสงฆ์รับผ้ากฐิน เพื่อผลัดเปลี่ยนไตรจีวรเก่า แต่ทานอย่างอื่นทายกทูลขอให้อนุญาต เช่น มหาอุบาสิกาวิสาขาทูลขออนุญาต ถวายผ้าอาบน้ำฝน ผ้ากฐิน โดยความหมายก็คือผ้าสำเร็จรูปโดยอาศัยไม้สะดึง นิยมเรียกกันจนปัจจุบันนี้ การทอดกฐินคือการนำผ้าไปวางไว้ต่อหน้าพระสงฆ์อย่างต่ำ5 รูป แล้วให้พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งที่ได้รับมอบหมาย จากคณะสงฆ์นั้นเป็นเอกฉันท์ให้เป็นผู้รับกฐินนั้น เขตกำหนดทอดกฐิน การทอดกฐินเป็นกาลทานตามพระวินัยกำหนดการไว้ก็คือ ตั้งแต่แรม1 ค่ำเดือน 11 ถึงวันขึ้น15 ค่ำเดือน 12 ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสใคร่จะทอดกฐิน ก็จะให้ทอดได้ในระยะเวลานี้เท่านั้น จะทอดก่อนหรือทอดหลังกำหนดนี้ไม่จัดว่าเป็นการทอดกฐิน แต่มีข้อยกเว้นพิเศษว่า ถ้าทายกผู้ทอดกฐินนั้นมีกิจจำเป็น เช่นจะต้องไปในทัพ ไม่สามารถจะอยู่ทอดกฐินตามกำหนดนั้นได้ จะทอดกฐินก่อนกำหนดดังกล่าวแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงอนุญาตให้ภิกษุรับไว้ก่อนได้ อานิสงส์ของกฐิน กฐินทานคือการถวายผ้าให้แก่พระภิกษุสงฆ์ผู้ที่ได้ดำรงอยู่ในกรอบแห่งศีลและสมาธิและปัญญา ผ่านการอยู่จำพรรษาตลอดฤดูฝน ณ อารามใดอารามหนึ่ง นับว่าเป็นกาลทานนั้นยิ่งใหญ่ ย่อมก่อให้เกิดอานิสงส์มากมายแก่ผู้ทอดถวาย จีวรภิกษุที่ใช้สอยกันในสมัยก่อน จะต้องวัดแต่ละชิ้นให้ได้สัดส่วน และทำการตัดเย็บและย้อมเอง ซึ่งเป็นเรื่องยากและลำบากอย่างยิ่งสำหรับพระภิกษุ โดยวัสดุที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อนุญาตให้นำมาย้อมผ้าจีวรได้ก็คือ 1. รากไม้ 2. ต้นไม้ 3. ใบไม้ 4. ดอกไม้ 5. เปลือกไม้ 6. ผลไม้ สีของจีวรที่นิยมนำมาเป็นผ้ากฐิน สีที่นิยมใช้ก็คือสีเหลืองเจือแดง สีเหลืองหม่น หรือสีกรัก ส่วนที่สีที่ห้ามใช้ก็คือสีคราม สีเหลืองสีแดง สีบานเย็น สีแสด สีชมพู และสีดำ สำหรับอานิสงส์ผู้ใดก็ตามที่ได้ทำอานิสงส์นี้จะเกิดสำหรับผู้ที่ทอดถวาย นั่นก็คือ 1. จะไปที่ใดก็จะเป็นผู้ร่ำรวย จะไปไหนก็มีคนค้ำชู เมื่อตายไปภพหน้า จะได้เป็นเทวดานางฟ้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ